เจ้ามาไปเลย
มาแม่เลยอ่ะ เออยายยายดุอีกแล้ววะ เออไหนมาแม่ดิมาฟังแม่ดิยายดุเหรอ เออยายดุปุ้ยทำไมเนี่ย ยายดุปุ้ยยังไงเนี่ย เออ เอออ้อนแม่ ยายไม่ให้ตามเหรอยายไม่ให้ตามเหรอ ยายไม่ให้เข้าบ้านเหรอลูกหืม หืมยายไม่ให้เข้าบ้านเหรอเฮ้ย เฮ้ยหืม เออ นี่เขากำลังจะตามยายยายไม่ให้เข้า <laughs> ยายยาย อยู่เฉยๆบ้างดิ ให้มันดูเป็นให้มันดูเป็นหมาให้มันดูเป็นหมาที่มันไม่ค่อยซนหน่อยดิ อืม อืมไป ฮึบ ไปแล้วไอ้ปุ้ยไปแล้ว ไปตามยายไปแล้ว ช่วงนี้ดูอวบขึ้นไหมใช่ค่ะ กินแซ่บ กินอร่อย กินแซ่บ มีป่าหรือไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
ไม่มีก็คอยท่า เอาน้ำแข็งลูกไหมล่ะ
น้ำแข็งไหนกัน
เอาน้ำแข็งหลอดที่บ้านรู้ไหมแม่ไปเอาให้
หลอดใหญ่ไหม
ไม่รู้
ถ้าเป็นน้ำแข็งหลอดอันไม่ใหญ่ใส่แก้วน้ำได้ก็เอา มันมีแบบหลอดแบบเล็กอ่ะ
ปอ น้ำแข็งหลอดที่นู่นน่ะมีไหม
หลอดใหญ่
น้ำแข็งโม่ เอาไหมเอามาล้างเอาหน่อย
น้ำแข็งโม่ไม่สะอาด
เฮ้ยแต่เจ้านี้ก็จะปอแล้วกินได้เปล่า
ฮะ วันนี้มีงานไหมมีค่ะ นี่กำลังจะกำลังจะกำลังจะทอดปลาขายนี่แหละค่ะคืองาน
เท้า เอาน้ำแข็ง โม่มาหน่อยเดี๋ยวล้าง
กำลังจะทอดปลาขายค่ะคืองาน
ไม่อยากทำใส่ตู้ ไม่ใช่ถัง เข้าไปทำไมอีกพูดวันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะ ใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ ขอดอกกุหลาบด้วยนะคะทุกคน ไอ้ปุยตามยายไปแล้วไอ้ปุยตามยายไปแล้ว กาแฟใกล้หมดแล้วค่ะ กาแฟใกล้หมดแล้ว ของมันอร่อย ของมันอร่อย อยากกินกาแฟ ขอธรรมะขอกำลังใจหน่อยค่ะเพิ่งอกหัก เหนื่อยนะชีวิตนะ ชีวิตมันเหนื่อยนะ มันมีความทุกข์มันก็เหนื่อย มีความไม่สมหวังมันก็เหนื่อย แป๊บเดียว แป๊บเดียว นะ อกหักก็เหมือนฉีดวัคซีนน่ะเจ็บแป๊บเดียว เจ็บแป๊บๆนะเจ็บแป๊บๆพี่ต้อมขอบคุณค่ะพี่ต้อมขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเจ็บนิดเดียวอ่าพี่ต้อมส่งมาเลยหนึ่งร้อยดอก พี่ต้อมกุหลาบหนึ่งร้อยดอกมาเลยส่งทีเดียวเลยไม่ต้องกดไม่ให้เมื่อย กุหลาบกดค้างแล้วก็คูณหนึ่งร้อยมาเลยจบจบ ให้มันจบปะ ให้มันจบจบกัน <laughs> ไม่ต้องไปกดทีละดอกให้มันเมื่อยมือ พี่ส้มนี่ไม่เก๋เลย อืม พี่ส้มนี่ไม่เก๋เลยไม่กูดไม่กูดเก๋ สวัสดีค่ะ มันสะอาดปะเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย
ฮะสะอาดสิคะ
ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วก่อน กินกาแฟก่อนทุกคน เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วมาใส่เลยดีกว่า โอ้อึบอึบ เอาแก้วสีขาว ไอ้ปุ๋ยลุยไปไหนแล้วอะ ปุ๋ยลุยลูกแม่ไปไหนแล้วเนี่ย ปุ๋ยลุย นี่ ใส่แก้วเลย ใส่เต็มเลย เดี๋ยวจะกดกาแฟใส่
เก่ง เก่งหนูมาดูหัวแก๊สอันนี้ให้ก่อนเนี่ย
ปรับสถานที่ให้มัน สวยงาม
เก่ง มาดูหัวแก๊สอันนี้ให้ก่อน สายนี้มันหมุน ดูนะร้อยเดียวแล้วนะแต่ไม่เอากินนะแต่ว่า
ไม่ต้องไปแล้วลูกอยู่กับแม่นี่แหละไปไหนมา ไปซุกมาเหรอ ไปซุกมาเหรอ บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะไปเซ็นทรัลดีกว่า น้ำก็จะหมด อีกแล้ว นี่กาแฟเป็นกาแฟแคปซูลทุกคน กินกาแฟแคปซูลเก๋ๆ ใกล้สิบสี่กุมภาแล้ว อย่าไปตื่นเต้นเลยค่ะมันไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้น ต้องตื่นก่อนก่อนจะตื่นเต้นต้องตื่นก่อนนะคะ ตื่นยังคะ คุณพี่ตื่นยังคะ งานเหลืองจันทร์วันที่เท่าไหร่คะ กำแล้วนึกว่าใคร เหลืองจันทร์วันที่เท่าไหร่ ไหนว่ามาสิ เหลืองจันทร์วันที่เท่าไหร่เนี่ย ไปหาซื้อต้นไม้ดีกว่าปะ เจ๊น้องเหลืองจันทร์วันที่เท่าไหร่ เปล่าเจ๊น้องเขามาคอมเมนต์เขาว่าไปงานเหลืองจันทร์ ก็เลยถามเขาว่า วันที่เท่าไหร่ แปดถึงสิบหกอ้าวก็วันนี้เนี่ย เก้า อ๋อพรุ่งนี้ เดือนนี้ หนูว่าจะไปอยู่เดี๋ยวไปหาซื้อต้นไม้ โอ้ยก็น้ำแข็งมันเยอะอ่ะตายแล้วไม่ได้แล้วแบบนี้ น้ำแข็งมันเยอะไปกาแฟมันก็เลยจางเลย ไม่ได้ค่ะน้องนิกเขามาทำฟัน เขามาทำฟันแล้วเขาจะมาเอากระเป๋านางลืมกระเป๋าเจนลบนางลืมกระเป๋า เจจะไปแล้วเนี่ยอะไรหนูว่าจะไปเพราะหนูชอบต้นไม้จะไปหาซื้อต้นไม้ดีกว่า ไปหาซื้อต้นไม้ดีกว่า อันนี้ค่อยชงทีหลัง แค่นี้ก่อน อ๋องานเหลืองจันทร์เขาจัดที่ไหนเนี่ย เจ๊เขาจัดที่ไหนทุ่งนาเฉยเหรอ เขาจัดที่ไหนเนี่ยทุ่งนาเฉยปะ ใครเอารองเท้าฉันไปไหนหมดวะ ใครเอารองเท้าฉันไปไหนวะ แหล กำแหลอะไรอะ ทุกคนฉันหารองเท้าก่อน เอาแล้วรองเท้าฉันไปไหนล่ะไม่ใช่คู่นี้ แม่เก็บไปหมดแล้ว รองเท้าไปไหนเช็ดเนี่ย ฮะ
ฮะ
รองเท้าหายไปไหนเช็ด
รองเท้าไป <laughs> ก็เธอทอดไว้ที่ไหนอ่ะฉันจะรู้ว่าเธอไหมเนี่ย
ครับ
เออ
เออใช่อยู่หลังรถเมื่อวานที่เรา อยู่หลังรถเมื่อวาน ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าจะ